สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo
ช้างครับ แล้วหนูก็หยิบมาลูกนึง
แอดจีเจจะป้อนแหนให้คุณแม่วันดีแล้วนะครับ
ป้อนเนาะเองเลย
เอาให้กินเองเลยนะครับ
ชาลินหลงชาลินลงด้วย
เนี่ยเรามาตามหาธารินกันนะ ธารินหลบเล่นน้ำอยู่กับเด็กๆนี่นะครับ
ธารินโชว์กินน้ำ
โอ้ธารินตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
โตเลยเนาะ
ทำไมออกไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมันกินไม่ได้นะคะมือกินไม่ได้ค่ะมือกินไม่ได้ค่ะมือกินไม่ได้ค่ะ
เพื่อนจะ
เจ้าธารินจำโซน
แม่มาแล้วนะแม่มาแล้วนะ
ตัวใหญ่ขึ้นและสนยากละ
แม่มาแล้วนะแม่มาแล้ว
วิ่งช้าลง
แม่มาแล้วไปแล้ว แม่มาไม่ต้องกลัวฉันไม่กลัวแม่ฉันไม่กลัวแม่วันดีฉันเรียกแม่วันดีได้มานี่มา
แม่มาแล้ว แม่กินหมดตะกร้าแล้วนะครับ
หญ้าขึ้นกำลังเขียวเลยอ่ะดูสิ
อากาศดีนะครับช่วงนี้
อากาศดีเนาะ
ช้างเย็นสบายเลย
ช่วงที่ร้อนๆเนี่ยแบบ
ธารินจ๋ากินไหมจ๋าเนี่ย เอาหน่อยเร็วแอดจีเจให้แล้ว ธาริน
โอ้โอ้
ให้นั่นจมเลยเอาถือเอาใส่งวงเลยแอด ถือให้เลย
หยิบเองสิหยิบเองสิหยิบเอง เอ๊ะมองไม่เห็นเหรอ
ใส่เลย อย่าไป
เอาน้องพวงเลยไหม
<coughs>
พวงจับได้ไหมเห็นไหมหรือว่าหล่นแล้ว หล่นหล่นหล่นเอาหล่น
โอ้ โอ
หล่น้
หล่น ได้อยู่ดูได้อยู่ แม่ไม่ได้แล้วจมแล้วไปเอาหน่อยมา
นี่มีอีก
ลบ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 แม่มา
ได้จบไปเลย จบ ไป
เอาให้ถ่ายมาแล้วหนีออกมาข้างนอกแล้ว เอาละท่าเดิม
เจน เจนท่าเดิมเจน
นั่นพี่เลี้ยงไม่อยู่แล้ว พี่เลี้ยง <laughs> ไม่กล้าออกครับตอนนี้ถอยหลังดีกว่าได้ยินเสียง พี่เลี้ยงมาละ
ฉันจะรอด้วยค่ะ
โอ้ ถึงตัวใหญ่ก็ยัง ปีนป่ายได้อยู่นะครับ
สวัสดี ง่า
แม่วันดีแม่วันดี
ไม่คาหายไปไหนเลย
แม่วันดี
อากาศดีนะครับวันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับ ส่วนธารินก็ยังปีนป่าย น่าจะไปโอลิมปิกในปีนี้แล้วครับ
โอ้จะเป็นโอลิมปิกเลย
นักยิมนาสติก ตัวแทนแห่ง ภัทรฟาร์ม ส่งประกวดนะครับ ธารินตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
ตัวใหญ่ขึ้นเยอะตัวสูงขึ้นเยอะ
แล้วหนังก็เป็นแบบหนังแบบคล้ายๆแม่แล้วอ่ะ หนังเขาจะ เหมือนหนังหนาละ
ไม่น่ะ ไหม ให้แม่ให้หนูเลยลูกเอาให้แม่ โอ้โหยังให้ทารินเหรอ
ให้ธาริน
อ่ะแม่รอแม่รอแม่ให้ก่อน อ่ะหนูเอาไปให้ทาริน
รอแม่รอแม่
อ่ะเอาแค่นี้ อ่ะเอาเปลือกมาเอาเปลือกมา เอาแม่
ไปทางนู้นเลยขวานู้นเลย ไปทางขวาด้วย
เอาให้แม่
เอาใกล้ๆเลย
ก็หนูช้าไม่ได้แล้ว
แม่ไล่ไปทางนู้น
ไม่ได้ไล่ไม่ได้
ไม่ใช่รอไปทางนู้น
รอไม่ได้แล้วไม่มี
นะ รอนู้นเอา นู้น นู่นเอาใกล้ๆนู่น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 แม่มันดี
แม่วันดีแม่วันดีแม่วันดี
นู่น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  นู่นนู่นนู่น้
เฮ ยไม่ไปเหรอ
นี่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  เดี๋ยวเขามาเนี่ย
แม่วันดี
จีเจอยู่นู่นดิ
แม่วันดี
เจลองนู้นจีเจลองนู้น
เจรอนู่นสิ แม่วันดีมานี่
เอาเลย นั่นแหละ เอายื่นใส่ปากงวงเลย ให้เขาดูดเลย นั่นแหละ
กินแล้ว กินยัง
ขอหน่อยขอ
เล็กเกินไปนะ
เอาเลยได้ให้ดูดเลย
อ้าว
หนูกลัวมันจะงับอ่ะ
ไม่งับหรอกไม่มีฟัน
ไม่งับ ใช้มือแม่ใช้มือแบบหนีบเฉยๆหนีบไฟเฉยๆแม่ไม่งับลูก
ไม่นิ้ว
ยื่นให้ดีๆยื่นให้ดีๆ
โอ้บุ๊บเข้าไปเลยเห็นไหม
เนี่ย
เหมือนห่วงยางเลย
มันจะดูดที่หนูเข้าไป
ค่ะเป็นไง บรรยากาศดีดี
มีใครอยู่ไหนมา
บรรยากาศ
อยากจะลงอ่ะ
นะครับท้องฟ้าสดใสนะครับ กินนมเหรอ หิวแล้วหิวแล้ววันนี้ ให้ลูกกินนมหน่อยนะครับคุณแม่
คุณแม่ยังเต้าใหญ่มากเลย
ดูดหน่อย หิวนะครับสำหรับ ธาริน
ดูสิหัวแบบ
แต่เขาโตแล้วเขาก็ไม่ค่อยวิ่งเร็วละเขาก็เดินแบบ
เลยแบบ
ช้างใหญ่ละ
หัวแบบ เลยพุงแม่ไปแล้ว หนูฟินอ่ะหน้าตาหนูฟินมาก ดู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 หลับตาด้วย ดูหน่อยดูหน่อย กินนมแม่มันกินแบบนี้นี่เองนะ
ฟินๆเลยนะครับ
นั่นทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ดินเหรอ
ทลายดินอ๋อเล่นดิน พาธารินเล่นดินหรือเปล่าคุณแม่ เนี่ยสาดให้ธารินด้วย กันแมลงหรือเปล่าใช่ไหม
กันยุงกัด
เอาละ
กันยัง สองให้ลูก
ฝาก FC ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ